ครับกราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากิน เมี่ยงปลาเผาครับนี่ครับ ปลานิลเผาเกลือ <laughs> กินน้ำมันครับกับน้ำจิ้ม ถั่ว แซ่บๆนะครับ มาครับคลิปนี้บ่ได้เอาไก่มานำครับนะ ขายเกือบเบิดแล้วตอนนี้เหลือไก่ขายอยู่2ตัวนะครับที่สิขายนะครับ ที่จริงมันมี นั่นนะ ส่งไก่เขามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับนะส่งออกเมืองนอกก็มีแต่ค่าส่งผมบอกให้เลยแพงกว่าค่าไก่อีก จังส่งไปอีสานนี่1,000 กว่าบาทแล้วครับ ผมว่าเคอรี่มันอาจจะมาเฮ็ดบริษัทส่งไก่มั่งเนาะสิได้ส่งไก่ถึกๆเนี่ย แต่ว่าเขาก็ดูแลดีครับส่งไก่นะ มันเป็นห้องแอร์เลยนะ แต่ว่ากับแพงพอดนะ ฮ้อน อย่างใหม่ๆเลยครับฮ้อน กินอันนี้มันก่อน ว้าว มันสิเค็มๆแน่หนังมัน มาครับ ลงมือกินเลย นี่ เมื่อวานนี้น้องมันเฮ็ดเมี่ยงอันนั้นให้กิน เมี่ยงหมูสามสั้น เฮ้ยก็แซ่บดีกันนะผมเพิ่งเคยกิน หมูสามสั้นเฮ็ดเมี่ยง ครับ นี่ ใบไผ่ไงเลย ว้า แต่ก็ เขาวนดอกว่า คำใหญ่หลายได้แบ่งครึ่งเหรอ ชอบเขาครับ ปลาสดๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแต่ว่าใส่ถั่วตัด เพิ่มความมัน ปลากระห้อน หนังบ่ใส่เกลือลายนะเพราะว่า ก็ว่าจะกินหนังพร้อมนะ เอาคำหน่อยเนี่ยมัน คำใหญ่แล้วไงมัน กินยาก นี่ครับ น้ำจิ้มราดลงไป มาครับ แซ่บๆ สุดยอด จะบอกใครนะครับเมนูนี้มันแซ่บไปเลย นี่ ปลาสดๆนะ เนื้อมันจะหวานๆ ว่าคำมันใหญ่สันว่าเข้าปากกับบ่ล้มอยู่ เว้ย นี่ครับ ว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้อ จริงมันต้องคำใหญ่ๆครับมันยังแซ่บเต็มปากเต็มคำดี กินเมี่ยง คำน้อยๆอยู่มันบ่แซ่บจ้ะ นี่ ผักนี่ก็แพงๆเลยครับ โล40 บาท กะหล่ำปี มาครับ จัดไป วัยรุ่นจัดไป แต่ละคำ โอ้ย ฮ้อน ครับ มันดิ สงวะสงวะ หวาน <laughs> นี่ ต้อง ระวังนิดนึงครับกินปลาเนี่ย ก้างมันอันตราย ผมว่ามันสุดยอดมากเลยล่ะ ว่าจะกินก้างโชว์อยู่ เกรงใจคนเมือง นี่ครับ แซ่บแซ่บ เบิ่งเอาคำใหญ่ขนาดใด มันดีอะตรงท้องมันครับ สุดยอดเลยอะ ต้องระวังเนี่ย กลางมัน อันตราย อตร มาครับ ครับสุดท้าย สปายเบิ่งไก่ เดี๋ยวถ่ายคลิปพาเบิ่งไก่ เอานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องจากไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ